สวัสดีค่ะ คุณยายมาอีกแล้ว คุณยายจะมาทำ ปาท่องโก๋ค่ะ อันนี้คุณยายซื้อแป้งสำเร็จมานะคะ จะมาลองทำดู เคยทำแล้วค่ะครั้งหนึ่ง แต่ว่า ตอนนี้อยากกินอีกแล้ว แต่ครั้งนี้คุณยายจะมาทำนวดกับ กับเครื่องค่ะ แล้วเรามาดูกันนะคะ โหแป้งมันเยอะนะเนี่ย คุณยายทำครึ่งได้ไหม อ่ะทำถุงหนึ่งเลย ถ้าเหลือยังไงก็เอา จะโทรหาเพื่อนให้มาดื่มกาแฟด้วยค่ะวันนี้ น้ำ หนึ่งถ้วย น้ำหนึ่งถ้วย ไม่แน่ใจว่าหนึ่งถ้วยนี่ได้ไหมหนึ่งส่วนสี่ ลองค่ะลอง น้ำมันหนึ่งช้อนโต๊ะ อืม ผ่านมาสิบห้านาทีค่ะ อืมแล้วเราจะหมักยังไงแล้วเราจะ เหมือนเหลวๆนะเนี่ยคุณยายทำเป็นหรือเปล่าเนาะ เนี่ย ทำไมมันเหลวแท้ ใส่น้ำเยอะไปแน่เลยเนี่ย ทำความสะอาดมือเรียบร้อยแล้วค่ะ รู้สึกว่าเหลวมากเลยเนี่ย จะเป็นให้ไหม แป้งนวล ไม่น่าเลย คือคุณยาย กะถ้วยไม่ถูก ไม่ ที่เขาบอกวิธีในกล่องน่ะเขาบอกว่าหนึ่งถ้วย กับอีก หนึ่งส่วนสี่ แต่ว่าคุณยายไม่รู้ว่าถ้วยเขาใหญ่ขนาดไหนคุณยายก็เอา ถ้วยของคุณยายนี่แหละ แรปไว้สัก ครึ่งชั่วโมงหรือว่านานมากกว่านั้น ครึ่งชั่วโมงหรือว่าสี่สิบนาที ตามตามสูตรเขาบอกนะคะ ครึ่งชั่วโมงหรือว่านานมากกว่านั้นก็ได้แป้งก็จะนุ่มเขาว่า แต่อันเนี้ยคุณยายใส่น้ำเยอะ มันนุ่มเกินแล้วเนี่ย ลองดูนะคะรออีกครึ่งชั่วโมงจ้าแล้วเรามาดูกัน ไม่สวยเลยค่ะเพื่อนๆ คุณยายทำผิดสูตร ใส่น้ำเยอะไปหน่อย อืม แต่ไม่เป็นไรพอได้กิน <laughs> เนี่ยมัน มันไม่ติดกันเท่าไหร่ ช่าง ทำกินเองนะคะ เนี่ย อันนี้ คุณยาย ทำไม่ถูกสูตรเพราะว่าคุณยายใส่น้ำเยอะ เยอะเกินที่ เพราะว่าคุณยายตวงถ้วยตวง แต่ว่ามันถ้วยตวงของคุณยายมันใหญ่ไปหรือเปล่าไม่รู้นะ ไม่เป็นไรคุณยายทำจับประกบคู่ไม่ได้แล้วเนี่ยมันนิ่มไป ทำอย่างนี้เลย ถูกไหม ก็อร่อยดีนะ อร่อยอยู่ แต่มันไม่เหมือนปาท่องโก๋ฮะเอง ใส่น้ำเยอะไปแต่ว่ารสชาติมันอร่อยอยู่นะ แต่วันไม่มันไม่คือแค่นั้นเอง แต่ว่ารสชาติอร่อย เพิ่งทอดเนี่ยเพิ่งออกมาทอดเนี่ย หรือว่าหมักแป้งไม่ได้นานหรือเปล่าไม่รู้นะ อืมก็พองแล้ว พองอยู่แต่ว่ามันไม่เหมือนปาท่องโก๋ไง <laughs> ไม่เป็นไรทำกินเองนี่ค่ะเพื่อนๆคุณยายทำไม่ได้แล้วเนี่ยแต่ว่ารสชาติมันอร่อยอยู่ แต่มันประกบกันไม่ได้ เพราะว่าแป้งมันนุ่มไปคุณยายใส่น้ำเยอะไปหน่อย ตวงไม่ถูก เพราะว่าในกล่อง ในกล่องเขาบอกว่าให้ให้ใส่น้ำหนึ่งถ้วยตวง กับ เศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วย คุณยายเลย เอาถ้วยคุณยายแต่ในถ้วยของเขาน่ะไม่รู้ถ้วยใหญ่ขนาดไหนเราก็ไม่รู้ ของเราเนี่ยอาจจะใหญ่กว่าของเขามั้ง มันก็เลยออกมานิ่มแต่รสชาติใช้ได้ ใช้ได้เนาะ อืมใช้ได้มันไม่หืนไอ เบกกิ้งโซดา อะไรเลยนะ อร่อยอยู่ โอ้พอได้กินอยู่เนาะ พอได้กินอยู่ค่ะ พอพอหายอยาก นี่คุณนายไม่ทำกาแฟมานั่งกินเดี๋ยวก็อิ่มแทนข้าวหรอก
ถ้ากินกาแฟตอนนี้ไม่ก็หลับก็นอน
จริงเหรอ นี่ค่ะเพื่อนๆมันคือตัวอะไร <laughs> เนี่ย เฮ้ยทำไมมันเหมือนใน ขากบจังเลยพี่ เนี่ย เหมือนกบ แต่รสชาติใช้ได้ อร่อย เดี๋ยวคราวหน้าคุณยายแก้ตัวใหม่ เพราะว่า นั่นแหละคราวหน้าคุณยายจะใส่น้ำให้ระวังกว่านี้ อันนี้ใส่น้ำผิดไป แต่ทำไมอันเนี้ยมันดูเหมือนกบย่างเลยอ่ะ <laughs> เหมือนเลย นี่ เหมือนขาไก่ เหมือนขากบ เหลือรอบสุดท้ายละ ทำจนหมด สงสัยไม่ต้องกินข้าวเที่ยงหรอกมั้งเนี่ย ได้กินใน ปังโกกับกาแฟก็พอแล้วมั้งเนี่ย นี่รอบสุดท้าย เนี่ย ยิ่งยิ่งเก็บไว้ยิ่ง แป้งยิ่งเละดูสิ โอ้โห แล้วเดี๋ยวเราไปนั่งดื่มกาแฟข้างในด้วยกันกับคุณยายนะคะ คุณยายทอดอยู่ข้างนอกแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเหลือกระทะสุดท้าย ไปนั่งดื่มกาแฟแล้ว ไอ้ แป้งก็แป้งสำเร็จแต่ว่าแป้งเขารสชาติดีมากไม่หืน ไม่อะไรเลยเนี่ย ไม่ได้กลิ่น ผงฟู เบกกิ้งโซดาอะไรนี้ไม่มีกลิ่นเลยนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวเราไปดื่มกาแฟกัน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คุณยายด้วยนะคะแล้วเรามาเจอกันคลิปหน้าค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ